ชราธัมโมมะหิ ชรังอนะติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมะหิ พยาธิงอนะโต อนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมะหิ มรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิมะนา นานาภาโว วินาภาโว เราจะเว้นเป็นสิ่งต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมะหิ กัมมะทายาโท กัมมโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณัง วาปาปะกังวาตัสสะวาทาวายาโท ภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจะเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติเชตวะเน อนาถปิณฑิกัสสะอาราเม ตัตตโขภควาภิกขูอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติ เตภิกขูภควโตภวโต ปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุตถิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ เอกทัสสานิสังสา ปฏิกังขากามเต เอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขัง ปฏิพุชติ นะปาปกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เวทนารักขันตุนาสะอัคคิวา วิสังวาสัทธวากามติ ตุวะตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปสีทติ อสัมมุละโห กาลังกาลิกโรติ อุตริง อปติวิชันโต ธัมมโล ธัมมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุตถิตายะ ปริจิตายะ สุมะ สุสมรัตถายะ อิเมเอกาทัสสะทัสสานิสัง สา ปาติกังขา อัตถิอัตโนทิโส ภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิ โอทิโส ภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิ อโนทิโส ภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิ โอทิโส ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิ อโน ทิโสภรณาเมตตา เมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากาเลหิทิสา ภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัจจหากาเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตากาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันติ ปริหารันตุ สัพเพปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ อิเมหิปัจจหากาเลหิ อโนทิโสภะละถะภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิ สันสตหากาเลหิ โอทิโส ภะละนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทธิโยอเวลา อัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาอัพยาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพมุนิมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ อิเมหิสัตตหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสสะหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิกาสัจฉิมายะทิสายะสัพเพอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัต ตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะสัพเพอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลา อัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอนุตตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลา อัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลา อเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัต ตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตต ภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภัก อัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตถภาวะปริญญาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอัตถิโยอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพา ปัจฉิมายะทิสายะ อิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนุตตรา สัพเพอุตตรายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพา ทักขินายะทิสายะ อิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะสัพพาเหติมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุริ อุปริมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวรา อัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอริยอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ อนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอัพยาปชาเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ มนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุ สัพเพอุป ริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพอนุตตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชา อนีฆาสุขียตนังปริหะรันตุอิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัง สัตตานัง ปีละนัง วัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวา อนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันเตเปนะปาริยาทานังวัชเชตวาอปาริยาเทนอปาริยาทาเนนะ วิเหสังวัชเชตวา อวิเห สายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโน สุขิตตาโหนตุ มาทุกขัตตตาติอิเมหิ อัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะตีติ เจโตสัพพพยา ปาทะปะริยุทธาเนหิ มุจจิตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนา นิ ธิตา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุ โมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน